ดูสีของเขานะครับ แล้วก็ผิวเนียนเนียนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีความ เอ่อมีมีสุขภาพร่างกายที่ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนรวยๆกันทุนหน้าเลยนะครับ เปิดตัวมาวันนี้ก็ จะพูดถึงเรื่อง ฝรั่งนะครับ ซึ่งฝรั่งที่ผมได้ ลงมือ ปลูกลงไปเมื่อ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ จำนวนเจ็ดต้นนะครับ ผ่านมาวันนี้ก็ร่วมเจ็ดเดือนนะครับ ผมก็ได้หอนแต่ หกเดือนนะครับ หกเดือน หรือว่าห้า ห้าเดือนกว่าๆร่วมหกเดือนนะครับ มาดูวันนี้นะครับ <coughs> ก็ บางลูกนะครับที่ห่อไปก็ จะเริ่มใหญ่ บ้างแล้ว นะครับเนี่ยบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ ลูกยังไม่สุดนะครับ อาจจะใหญ่กว่านี้ เป็นบางต้นนะครับ ต้นนี้ห่อไปหก หกลูกนะครับ ครับแล้วก็ฝั่งนู้นหกลูกนะครับ ซึ่งฝรั่งพันธุ์นี้ เป็นพันธุ์หวานพิรุณนะครับ ซื้อมาในราคา สี่สิบบาทนะครับ ทั้งหมดสี่สิบบาท ลงไว้ตั้งแต่พฤษภานู่นแหละครับ ก็มาวันนี้ก็เริ่มโตบ้างนะครับ เป็นบางลูก ครับเนี่ยผมจะปลูกไปฝั่งนะครับซ้ายมือนะครับ แซมแซมกับต้นกล้วยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ยาวไปนู่นครับ เริ่มปลูกใหม่ครับ ผ่านมาก็ร่วมเจ็ดเดือน มาวันนี้เราก็มาดู ลูกนะครับว่า ลูกไหนบ้างที่ พอจะเก็บ ไปกินได้แล้วนะครับ เป็นบางลูก ครับ แต่ก็เมื่อเช้าผมก็ได้รดน้ำไปนะครับเนี่ยรดน้ำ ใส่ฟางนะครับ ฟางเอามาห่มแล้วก็รดน้ำให้ เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ ให้แต่ต้นฝรั่งนะครับ แล้วก็ อาจจะมีต้นกล้วยบ้างนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ชุ่มชื้นนะครับ รักษาความชื้นได้ดี ครับ ฟาง นะครับ แล้วก็ไม่ต้องรดทุกวันนะครับรดวันเว้นวันสองวันครั้งก็ อาจจะเป็นได้นะครับไปฝั่งนู้นครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ครับ เมื่อเช้าผมได้มาแกะถุงดูนะครับ ก็มีอยู่ลูกหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ลูกเนียนขาวสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้น ต้นที่ ลูกมันสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับพามาดูต้น ลูกฝรั่งนะครับที่ ที่สมบูรณ์แล้วนะครับลูกมันสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะเก็บนะครับก็ จะมีรอยน้ำนะครับที่ผมได้ รดน้ำไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เลยมาเปิดดูนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ ลูกค่อนข้างจะจะสวยนะครับ สวยเนียนเลยครับเนี่ยสวยเนียนเลยไม่มี เพลี้ยแป้งนะครับแล้วก็มด มารบกวน ครับลูกค่อนข้างสมบูรณ์ เป็นลูกแรกนะครับลูกแรกของของรุ่นนี้นะครับที่ที่ปลูก เมื่อพฤษภานะครับที่ผ่านมา ก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ เนี่ยหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ เรามาดูอีกลูกหนึ่งนะครับลูกนี้อาจจะยังไม่ ไม่โตเท่าไหร่นะครับยังไม่ไม่ไม่ ยังไม่พอเก็บนะครับ แต่ก็ ผิวเขาอาจจะจะสวยสวยเออมีสวยบ้างนะครับ แกะนี่ออกก่อน นี่ครับอาจจะดูเล็กกว่า เล็กกว่าลูกนี้ครับเนี่ยครับเล็กเล็กกว่าลูกนี้นะครับ เนี่ย อาจจะ ไม่เต็มยังไม่สุดนะครับแต่ก็ ลูก นี้จะ ลูกจะเต็มกว่าสุดกว่านะครับ ก็ ต้นนี้ผมจะไว้อยู่สามลูกนะครับ เพราะว่าต้นเขายังยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่ยังไม่ เก็บไว้เยอะนะครับไว้แค่สามลูกก่อน พอเก็บลูกนี้เสร็จก็ อาจจะตามมาด้วยลูกนี้นะครับแล้วก็ลูกนี้ลูกสุดท้ายนะครับ เนี่ยก็ใช้ถุงเหมือนเดิมครับถุง กรองแสงนะครับถุงขาว ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวถ้าเกิดว่าไม่มีพวกเพลี้ยนะครับพวกมด มารบกวน ก็อาจจะได้กินทุกลูกนะครับนี่ครับเนียนมากเลยครับ เนียนมากเนียนมาก เดี๋ยวส่วนลูกนี้ผมจะห่อไว้ ห่อไว้ก่อนนะครับลูกนี้ห่อไว้ก่อน ห่อไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ครับส่วนลูกนี้เราก็เก็บไปเลยครับเนี่ยเก็บไปเลย นี่ครับดูสีของเขานะครับแล้วก็ผิวเนียนเนียนมากเลยนะครับ ผิวเนียนมากนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปลองชิมดูเลยครับ นี่ครับได้มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดู ครับว่า ฝรั่งลูกแรกนะครับจะมีรสชาติเป็นแบบไหนนะครับ ครับ รสชาติของฝรั่งนะครับ หวานครับแล้วก็กรอบมากเลยครับ ลูกเนียนนะครับผิวเนียนแล้วก็กรอบมากนะครับหวาน ถือว่าผ่านนะครับอร่อยมากเลยครับ หวานครับอร่อยมากกรอบด้วย เก็บมา จากต้นครับแบบสดๆเลยก็อร่อยนะครับ สำหรับปีใหม่เนี่ยนะครับปีหกห้าก็ก็ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนนะครับ รวยๆปังๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาไป กินฝรั่งก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ